โอเคไหมฟังผู้ใหญ่ โอเคเนาะ อ้าวซ้ายพร้อม ขวาพร้อม ใส่หน้ากาก3 2 1ไป
ปวดวันนั้นวันนั้น
ลงทุนใส่ไว้เดี๋ยวลุงโดนตา เดี๋ยวไปโรงเรียนตาบวมโอ้โห
ตาบวมแม่งโดนรอกลับเลย
ตาเขียว หนูเป็นหมีแพนด้า
ดีนะไม่เห็น
อยู่ข้างๆ
ข้างหลังข้างหน้าช่างศักดิ์เลย หน้าขวาหน้าขวา ช่างศักดิ์หน้าขวา ช่างศักดิ์หน้าขวา
ตายพอครับ
หน้ากลางกลางหน้าผมเลย
แต่ถ้าโดนใกล้ๆเจ็บนะ ต้องเถอะ
ขึ้นสักหน่อยขึ้นสักหน่อย
โดนหนึ่ง
โดนสอง
โดนเต็มเต็ม
โดนสองครับ ขึ้นมาขึ้นมา
เละ
เละ โดน เอาละเละ
เละเละ เละเหลือคนเดียวอีกนะ
เหลือหนึ่งครับเหลือหนึ่งครับ
เละ
โดนเรียบร้อยครับเกมครับ
ยิงไม่กี่นัดเอง
ป้าพี่หมอนแดงไม่ไหวหรอผู้ใหญ่สามหนอ
อ๋อ เกมแรกผมไม่ได้โดนโน้ตต่อยิง
โดนอะไร
ผมโดนไอ้พวกนี้เลยยิง
ป๋าโดนตรงไหน
เอ้า เข้าเนี่ย
โดน sniper
โดนไปก่อนเลยมันแสบเนาะ
ไม่โดนแต่มันได้ยินเสียงเป๊ก
ระยะใกล้ด้วยนะ
ก็เลยออก ก็ช่างคนหนึ่งอยู่บังเกอร์นี้ถ้าผมโดนยิงผมต้องโดนทางนี้แต่ต่อตรงนี้เดี๋ยว
ใช่
ไปหาเติมลูกเล่นต่อดีกว่า
ช่างออส ออกมาถามช่างออสยิงผมไหมช่างออสบอกไม่ได้ยิง
พักไหมคิวพักก่อน
แล้วไปถาม